นี่ก็คือยังไม่ได้ unpack กระเป๋า อันนี้ก็ซักไว้ อันนี้ก็ขยะ ยังไม่ได้ออกจากห้องไปทิ้งครับ เราหนีไป staycation กันดีกว่าครับ วันนี้เรามากินวันเกิดปกนะครับ ที่ร้านมันนาจา
เดี๋ยวก่อน
กินไม่สนใจ
เส้นไหน
Good morning ครับ ห้องรกมากเลยอ่ะต้องเก็บแล้วล่ะ นี่ก็คือเพิ่งไป staycation มายังไม่ได้ unpack กระเป๋า ยังมีแบบเสื้อผ้าอยู่เลยอ่ะ อันนี้ก็ซักไว้เพิ่งแห้ง ยังไม่ได้เก็บ อันนี้ก็ขยะ ยังไม่ได้ออกจากห้องไปทิ้งครับ เยอะมาก เราหนีไป staycation กันดีกว่าครับ เช้านี้มาในจังหวะของอาหาร clean ครับ เป็นอกไก่ย่าง ช่วงนี้มดทานอาหาร clean มาได้เดือนกว่าๆแล้วครับ แล้วล่าสุดเจอเพื่อนๆบอกผอมลง แล้วก็ happy มากเนาะ ส่วนข้าวเนี้ยมดเป็นคนติดทานข้าวมดก็เลยจะทานพวกข้าวไรซ์เบอร์รี่แบบนี้เนาะ ก็จะย่อยนานอิ่มนานหน่อย นี่ก็เขา seal มาเป็นซองๆว่ามันสะดวกดี ขอขอบคุณโลกนี้ที่มีอัลเทอร่าและอาหาร clean เราก็จะตักแล้วก็วางไปเลยบนจาน ชุท็อปปิ้งด้วยกิมจิ ผมมดยาวมาก อยากตัด แต่ก็อยากไว้หน้ามาเนาะเห็นเขาไว้กันก็ผมชอบร้านนี้ไอ้ Slim Fit มากเพราะว่ารสมันไม่จืดอะรสมันแบบจัดจ้านดีแล้วก็กิมจิส่งถึงบ้านอร่อยดีเข้มข้นครับ งงว่าทำไมแต่งตัวเป็นเรื่องเป็นราววันนี้ว่ามีไปอีเวนต์พอดีครับ ก็เลยถือโอกาสไปนอนในเมืองเนาะแล้วที่ยากที่สุดในภารกิจหนีออกจากบ้านของเราคืออะไรรู้ป่ะการเก็บเครื่องสำอางเพราะเราเป็นคนของเยอะมากเริ่มครับ เดี๋ยวจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ แค่เห็นของก็เหนื่อยแล้ว เหนือสิ่งอื่นใดจะบอกว่าเลยป่ะเราค้นพบแสงสว่างทางออกที่ดีก็คือน้อง Cetaphil ครับ ตัวนี้เป็นสำหรับ face and body เลยครับ ก็คือใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวขวดเดียวจบพกไปใช่ป่ะทาหน้าทาตัวไปเลยแล้วก็จะเอาไปด้วย อีก ครึ่งชั่วโมงถึงเวลาอีเวนต์ก็ตอนนี้มดกำลังลงทะเบียนซัมซุงอยู่มดจอง Samsung Galaxy S22 ไปครับ เลือกอยู่ว่าจะเป็นรุ่น Ultra หรือว่าแบบ 22 ธรรมดาดี อ๋อ เหมือน Ultra จะมีปากกา ตอนนี้เขาไม่มีโน้ตแล้วทุกคนจะเป็น Ultra มาแทนโน้ตปากกาสิครับโชคดีตอนนี้ก็คือที่จองไปอ่ะเขาเหมือนอัพความจุให้ฟรีเพราะว่ามันจะเอาแค่ 128 ใช่ป่ะเขาก็อัพเป็น 256 ให้เลยโอ้มีสีเยอะด้วยนะครับเบอร์กันดี้สีดำสีขาวสีเขียวว่ามันจะเอาสีเทาสีเทาสวยดี เนาะเล่นคอมจน เย็นแล้วครับ ออกไปอีเวนต์กันดีกว่าหวังว่าเขาจะมีอะไรให้เราทาน เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราเอาของไปเก็บแล้วก็ออกไปนั่งชิลกัน หิวข้าวจัง ข้าวเช้ามาแล้วครับ นี่ก็เป็นอีกอาหารเขาเรียกอะไรอีกหนึ่งอาหารสิ้นคิดของมด เพื่อนๆมีเมนูอะไรประจำที่สตาร์บัคไหนลองพิมพ์มาฮะ ทางเราก็คือ Orangina กาแฟ2ช็อต คือที่สุดจริงๆ มันสดชื่นมากครับ มันเป็นน้ำส้มซ่าๆ แล้วก็ได้กาแฟเพิ่มไปเนาะ ถ้า1ช็อตก็จะเบาๆกำลังดี2ช็อตก็จะเข้มขึ้นมาหน่อย มันจะ feel แบบ ตึบขึ้น ชื่นใจ และอีกหนึ่งอย่าง อุ้ยอุ่นมากำลังร้อนๆเลยครับ มันคือแซนด์วิชปูอัดไส้ทะลักนั่นเอง กินกับกาแฟตอนเช้าก็คือ happy สุดๆไม่เกียจลงไปกินอาหารเช้าอ่ะ ก็แบบสั่งสตาร์บัคแค่นี้แล้วกัน ถึงเวลา check out แล้วครับทุกคนมดขอพูดถึงตัวช่วยของมดสักนิดนึงครับ ก็คือ Cetaphil ครับมดเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักหรือไม่เคยใช้ Cetaphil นะครับเขาเป็นเวชสำอางอันดับหนึ่งที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังของอเมริกาแนะนำครับเอาจริงไม่ต้องอเมริกาที่ไทยก็แนะนำครับ มาพูดถึงตัวแรกกันก่อนครับ Cetaphil Oily Skin Cleanser อันเนี้ยมดใช้ตั้งแต่เด็กจนวัยรุ่นจนถึงปัจจุบันเลยครับทุกคน ครั้งแรกที่รู้จักก็คือไปหาหมอสิว แล้วเขาก็เห็นเราใส่ชุดนักเรียนมั้งอันนี้เราเดานะคือเขาก็สั่งยาปกติ แต่ไอตัวล้างหน้าหมอบอกว่าไม่ต้องซื้อให้ออกไปซื้อ Cetaphil เองข้างนอกแล้วก็อ๋อโอเคครับช่วย save ตังค์ไปได้เยอะนะนึกออกไหมเวลาไปหาหมอสิวว่าไอตัวล้างหน้าจะหลอดแบบนิดเดียวแต่แบบโคตรแพงเขาก็ไปแนะนำตัว Cetaphil แต่สูตรเนี้ยที่มดจะเอามาพูดถึงอ่ะเขาเป็นสูตรสำหรับผิวมันโดยเฉพาะครับจะเห็นเลยว่าเขาคาดเอาไว้เรียบร้อยตรงนี้ว่าสำหรับผิวมันครับถ้าพูดแล้วนะตัวเนี้ยมด happy มากๆเพราะมดเป็นคนที่ผิวผสม T-zone ของมดคือมันมากๆเข้าใจว่าผู้ชายหลายๆคนจะเป็นเหมือนกันไม่ T-zone มันก็คือมันทั้งหน้าไปเลยใช่ไหมครับตัวเนี้ยตอบโจทย์เขามีนวัตกรรม Gentle Foaming Action ครับช่วยในการล้างความมันส่วนเกินสิ่งสกปรกตกค้างแล้วก็เหมาะกับผิวมันผิวผสมหรือว่าคนเป็นสิวมากๆครับและนวัตกรรม Moisturizing Film ครับตัวนี้ทั้งล้างแล้วก็ทั้งล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราเลยครับเขาใส่ส่วนผสมที่ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ลดการระคายเคืองไปด้วยสำหรับใครที่แพ้ง่ายหรือว่ากลัวแพ้นะครับเขาเขียนเอาไว้เลยว่า non comedogenic ครับแปลว่า ไม่อุดตันรูขุมขน แล้วก็มี pH 5.5 ที่ไม่รบกวนผิวของเราด้วยครับ ลักษณะของเขาจะเป็น cleanser เนื้อใสๆครับ ให้ฟองไม่มากเพราะว่าเขาไม่มีส่วนผสมของสบู่ เพราะฉะนั้นหลังล้างเนี่ยหน้าจะไม่แห้งตึง แล้วก็น้องจะไม่ทำลาย skin barrier หรือว่าปราการผิวของเราด้วยครับ หลังล้างเนี่ย feel คือกำลังดีเลย คือไม่แห้งไปไม่ชุ่มชื้นไปมดชอบสูตรนี้มากๆ อยากแนะนำให้ทุกคนไปลองครับ แล้วคือราคาเป็นมิตรมากๆครับตัวนี้เนี่ย และน้องพระเอกคนนี้อีกคนนึงครับ Cetaphil Moisturizing Lotion ตัวนี้happy มากเพราะว่าเขาเป็นสำหรับ Face and Body ครับ ขวดเดียวใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยเนี่ย อย่างเวลามา staycation ก็จะแบกมาอันเดียว ก็คือทาหน้าทาตัวไปเลยไม่ต้องแยก moisture หน้าอัน moisture ตัวอัน แล้วเป็นหัวปั๊มอย่างนี้ใช้ง่ายครับ เวลาจะเดินทางก็คือแค่เราหมุนล็อกเขาเนาะน้องเขาก็จะกดไม่ลงก็จะไม่หกเลอะเทอะกระเป๋าของเราด้วย ถือว่าดีครับตอบโจทย์แล้วรุ่นนี้เขาเป็นรุ่น light ด้วยครับ เขียนเอาไว้ตรงนี้เลย คือเขาเป็นโลชั่นที่เนื้อบางเบาครับ ให้ความชุ่มชื้นดีเหมาะกับทุกสภาพผิวพูดอย่างนี้เลย all skin type ครับ ตัวนี้ไม่มีน้ำหอมแล้วก็พาราเบนครับ และเป็นสูตร non comedogenic คือไม่อุดตันรูขุมขนของเรานั่นเอง ในนี้เขาใส่สารให้ความชุ่มชื้นมาถึง 6 ตัวครับ ตัวที่มดชอบที่สุดจะเป็น avocado oil เพราะว่าด้วยปกติเนี่ยหน้าเราก็ไม่ต้องพูดถึงเท่าไหร่เนาะ ตัวเนี่ยมันไม่ค่อยผลิตน้ำมันอยู่แล้วครับ พอเทียบกับหน้านะ ตัวเราจะแห้งมาก พอได้ avocado oil เข้าไปคือเหมือนมันได้ดื่มน้ำมาทุกคนคือผิวมันกลับมาแบบชุ่มชื้นผิวดีมากๆ แล้วก็มีวิตามิน B แล้วก็วิตามิน E ช่วยในการบำรุงผิวด้วยครับ เนื้อโลชั่นเขาจะเป็นเนื้อโลชั่นสีขาวๆครับ ก็ปาดไปบนผิวเลย เพื่อนๆจะตกใจนะคือปาดไปมันจะเป็นขาวๆใช่ไหมครับ ก็เกลี่ยให้เรียบร้อยเนี่ย คือปาดไปอะผิวมันชุ่มขึ้นมาเลยครับ คือเหมือนได้ดื่มน้ำจริงๆอะทานอนเนี่ยตื่นมาคือผิวนุ่มสุดๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ Cetaphil นะครับ ไม่ว่าจะตัว cleanser สำหรับผิวมัน หรือว่าโลชั่นนะครับ ก็ไปหาซื้อได้เลยทุกที่ครับ Boots Watsons Shopee Lazada หรือว่าร้านค้าชั้นนำมีขายทุกที่จริงๆนะครับมนแนะนำ วันนี้เรามากินวันเกิดปกนะครับ ที่ร้านมันนาจา
เดี๋ยวก่อน
กินไม่สนใจ
ซอยเส้นไหน
กลับมาถึงห้องแล้วครับโอ้โหวันนี้เมาส์กันแบบเมาส์เพลินเมาส์แตกมากโอ้ยรีวิวร้านบุฟเฟ่ต์ก่อนมันเป็นบุฟเฟ่ต์เกาหลีครับ ร้านเขาชื่อมันนาจา อยู่ข้างๆกับร้านที่ขายเคฟชื่ออุ้มอ่ะเอออร่อยก็โอเคนะ อันนี้มันเป็นบุฟเฟ่ต์ครับ วันนี้มดจ่ายไปตกหัวละประมาณ1,500 1,600มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็โอเคครับ อร่อยดีนะ เป็นแบบปิ้งๆ มีเนื้อมีหมูครับ สั่งได้มีรามยอนอร่อยชอบมาก สบายหน้า ทาน้องผลิตต่อ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิป vlog เนาะเพราะว่าช่วงนี้มดไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่พยายามจะออก vlog แหละแต่ว่านานๆมันก็จะออกมาทีเพราะไม่ค่อยได้ออกไปไหนอะครับก็จะอยู่ห้องเคลียร์งานซะมากกว่าเนาะถ้าชอบคลิป vlog ให้ทำนู่นทำนี่ก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกดไลค์ได้ครับก็สำหรับใครที่หาสกินแคร์ดีๆนะครับ Cetaphil เป็นทางออกที่ดีมากๆครับดีกับผิวแล้วก็ดีกับเงินในกระเป๋าด้วยครับสามารถหาซื้อได้ทุกที่ครับ Boots Watsons ร้านขายยาห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือว่าออนไลน์บอกน้อง cleanser สำหรับผิวมันดีจริงๆกับตัว moisturizing lotion ครับเป็นรุ่น light สบายผิวหัวปั๊มทาหน้าทาตัวได้จบในขวดเดียวครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ